สวัสดีครับ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ มาคุยกัน ชื่อว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จด้วยการเรียนรู้ตลอดชีวิต คือมุมมองเรื่องการพัฒนาตัวเองของเขานี่ น่าสนใจดีครับ เพราะมันเชื่อมโยงเรื่องการเรียนรู้เนี่ยเข้ากับความสำเร็จแบบตรงๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่แบบว่าสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่อะไรๆก็เปลี่ยนเร็ว
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเอ่อเจาะลึกกันดูว่า แนวคิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ว่าเนี่ย ในเอกสารนี้เขามองว่าแก่นสำคัญมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมันต่างจากการแค่ไปลงคอร์สเรียนอะไรพวกนี้ยังไง เป้าหมายคือดึงเอาเนื้อหาหลักๆ จากแหล่งข้อมูลนี้มาคุยกันเลย
อืม หัวใจหลักที่แหล่งข้อมูลนี้เน้นมาก ๆ เลยนะคะ คือคือการไม่หยุดนิ่งนะคะ การมองว่าการเรียนรู้มันมันไม่ใช่สิ่งที่จบแค่ในห้องเรียนหรือตอนรับปริญญา แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องทำต่อเนื่องไปตลอดชีวิตเลย เพื่อเพื่อขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า
คำว่ากระบวนการต่อเนื่องนี่น่าสนใจนะครับ ในแหล่งข้อมูลนี่เขาอธิบายไว้ค่อนข้างชัดเลยว่า การเรียนรู้ตลอดชีวิตคือ คือการที่เราตั้งใจพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ ผ่านการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่บางทีอาจจะไม่ได้อยู่ในเอ่อแผนการเรียนเดิมๆของเราเลยก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วตัวอย่างที่เขาให้มานี่ก็ อืม หลากหลายดีนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องงานเพียวๆ อย่างเช่นเอ่อการลองเปิดใจเรียนภาษาใหม่ๆ ที่อาจจะดูเหมือนไม่เกี่ยวอะไรกับงานหลักเราเท่าไหร่
ค่ะ หรือแม้แต่การฝึกเขียนโค้ด ซึ่งซึ่งแหล่งข้อมูลเขาก็ชี้ว่าเออมันสำคัญนะยุคนี้เพราะมันเปิดโอกาสให้เราแบบว่าสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ หรือแก้ปัญหาด้วยเครื่องมือดิจิทัลได้
จริงด้วยครับ
ใช่ค่ะ แล้วแล้วนอกเหนือจากพวกทักษะเชิงเทคนิคหรือภาษาอะไรพวกนี้นะคะ แหล่งข้อมูลเขาก็ยังให้ความสำคัญกับเอ่อการพัฒนาด้านในด้วย อย่างการฝึกทำสมาธิ
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งเขามองว่ามันเป็นการอืมสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจหรือที่เรียกว่า resilience อะค่ะ ที่มันจำเป็นมาก ๆ เวลาเราต้องเจอกับความท้าทายต่างๆ บนเส้นทางสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ คือไม่ใช่แค่เรียนเพื่อให้รู้เฉย ๆ แต่เรียนเพื่อเสริมสร้างศักยภาพโดยรวมของเราเลย
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่าเออน่าสนใจมากคือแหล่งข้อมูลไม่ได้มองว่าทักษะพวกนี้เป็นแค่ของประดับความรู้ แต่เขาเชื่อมโยงเลยว่ามันคือองค์ประกอบที่สำคัญมากๆ บนเส้นทางสู่ความสำเร็จ เหมือนเหมือนเราเลือกเครื่องมือที่ใช่ เพื่อสร้างทางเดินของเราเอง
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นสำคัญคือการเชื่อมโยงการเรียนรู้เข้ากับเป้าหมายของเรานั่นแหละค่ะ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่สะสมความรู้หรือว่าทักษะไปเรื่อยๆ ไปเปื่อยๆแต่เป็นการเลือกเรียนอย่างอ่าอย่างมีกลยุทธ์ว่าอะไรล่ะที่มันจะสอดคล้องแล้วก็ส่งเสริมเส้นทางสู่ความสำเร็จที่เรามองภาพเอาไว้
อืมอืมเข้าใจครับ แล้วเหมือนจะมีอีกมิติหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ ที่แหล่งข้อมูลพูดถึง คือการเรียนรู้จากคนอื่น
เป็นอีกส่วนที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยค่ะ แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่าบนเส้นทางนี้น่ะ เราไม่ได้เดินอยู่คนเดียวเสมอไป การการที่เราไปศึกษาบทเรียนหรือความผิดพลาด หรือแม้แต่เคล็ดลับความสำเร็จจากคนที่เขาเอ่อมีประสบการณ์มากกว่าเราเนี่ย ก็ถือเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิตเหมือนกันนะคะ
อ๋อ ครับ
มันเหมือนการหาข้อมูลมาช่วยปรับปรุงเส้นทางของเราเอง ช่วยให้เราอาจจะก้าวได้เร็วขึ้น หรือว่าหลีกเลี่ยงหลุมพรางบางอย่างที่คนอื่นเคยเจอมาแล้วก็ได้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันคือการผสมผสานกันเนอะ ระหว่างการลงมือเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ด้วยตัวเอง กับการการเปิดรับบทเรียนจากประสบการณ์ของคนอื่น เพื่อเอามาปรับใช้กับเส้นทางของเรา
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็กลับไปตอกย้ำหัวใจหลักที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอคือ คือทัศนคติที่เปิดกว้างมากๆ ต่อการเรียนรู้ แล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่นที่จะลงมือทำจริง ๆ อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นทักษะแบบไหนก็ตาม
สรุปได้ว่าจากมุมมองของแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ความสำเร็จกับการพัฒนาตนเองเนี่ย มันผูกกันแบบแยกไม่ออกเลยจริง
อืม ใช่ค่ะ
ๆ แล้วกุญแจสำคัญก็คือ การเปิดรับแล้วก็ลงมือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อย่างไม่หยุดยั้งตลอดชีวิตเลย ซึ่งมันก็คือการสร้างและก็ปรับปรุงเส้นทางของเราไปเรื่อยๆ นั่นเอง
ดังนั้นนะคะคำถามที่อยากจะลองฝากไว้ ให้ให้ไปคิดต่อยอดจากเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ก็คืออืมหากในตอนนี้เลยเนี่ยต้องเลือกทักษะมาเพียงอย่างเดียวที่จะเริ่มลงมือเรียนรู้เลยนะ เพื่อเพื่อเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ หรือสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายกับชีวิตจริงๆอะค่ะ
ครับ
ทักษะที่ว่านั้นมันจะเป็นอะไร ลองคิดดูนะคะ เพราะการเลือกคำตอบนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเส้นทางบทใหม่ของเราเลยก็ได้ค่ะ